เรือเลยค่ะ
เรียกเรียกคนรอก่อนวันนี้ครูเบียร์สวยมากเลย
อ๋อ
แม่นค่ะมือนี้ใส่
ได้นัดกันกับลูกสาวไหมนี่ทำไม
บ่ได้นัดเลยค่ะ
ใส่สีชมพูเหมือนกันเลย
ไม่ได้นัดเลยหนูยังตกใจเมื่อกี้หนูยังฮะ
เออน้องรู้ได้ยังไง
อะไรนะอา เออ แล้วใส่สีเหมือนกันเลย
เราบอกว่าน้องรู้ได้ยังไง
นั่นแล้วสีชมพูเหมือนกันเลย
สวัสดีครับพี่หมอนหัวกันมาหอดมันบ่
อุ๋งอิงยังห้าเลยเมื่อ
รอรอรอ
ฝนตกบ่
กี้นี่
รอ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 
ตกจ้ะ
จ้ะ
อุ๋งอิงยังห้าเลยเมื่อกี้ใส่สีชมพูคือกันนะแม่นะ
เปิดประตูมาเจอกันสีชมพูเหมือนกันก็เลย
อ่ะเตรียมตัวเตรียมตัว
เตรียมตัวแล้ว
ใน
ตกใจ
ค่ะ
โทรศัพท์องค์ยิงอ่ะ
เอาให้พี่เขาแล้ว
ฝากทุกคนมาที่
เออ
TikTok อุ๋งอิงด้วยนะพ่อฝากทุกคนมาที่
จ้า นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวพึ่งไรพึ่งไร เดี๋ยวรอรอสัก
อ่า
รอที่นี่สักห้าพันคนก่อนเนาะ
ฮะ
แม่จริงๆวัน
เยอะขนาดนั้น
วันก่อนห้านาทีอ่ะเจ็ดพัน
พึ่งไร
ฮะ
ห้านาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมาเพิ่งมามาแล้วมาแล้ว
โหดมาก
พี่ถามว่าพ่อพ่อจะรับงานไหวไหม
กดเลย
อ่ะ
หน้าในนี้กับอันนี้
พ่อบอกพ่อสู้
อ่ะ
ไม่ได้เลยอ่ะ
จัดมารัวๆเลย
เห็นไหม
แน่ใจนะพ่อล่าสุดมีแบรนด์ดาราติดต่อมา
เอ้ย
ว้า
ว้ายจะ
อุ๊ย
ว
มีเวลาให้เราหรือเปล่าทีเนี้ย
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า น่ะเห็นไหมล่ะนั่น
มี
ต้องมีนะพ่อไม่
แม่เราโดน
มี
ได้นะ
มีได้ไง
แม่เราได้ก่อนเพื่อนแล้วเราโดนนอกใจหรือเปล่า
อันนี้จุดเริ่มต้นเนี่ย
เราเติบโตมาด้วยกันนะพ่อ
ลืมไม่ได้
เออ
โอ้โห พูดแบบ
เรา
โดน
โอ้โห
เติบโต
เดี๋ยวฉันจะเดี๋ยว
เราเติบโต
ใช่ใช่
เดี๋ยวฉัน
มาด้วยกัน
ใช่เราเรา
จะแกล้งอุ๋งอิง
ค่ะ
เราไม่ลืมนะครับนี่เราก็ต้องไปด้วยกัน
ฉันจะแกล้งอุ๋งอิง
เราพร้อม support น้องนะคะเรา
อุ๋งอิง
จะ support น้องแบบเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
คิดถึงจังเลย
ทำไมคือไทยเขาหนาก็แค่
วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะพ่อ
อันนี้คนศรีสะเกษ
คนไทย
เอาอีก
คือกันเขาแกล้งกันแบบนี้โดยการเฮงเสีย
แต่เราไม่บอกน้อง
จับไปที่ตอตอ
ชอบแกล้งพี่เขาชอบ
ใช่
ตอตอ
แกล้ง
เราจะดูว่าเราจะ
ของอีก
อย่ามาหาลูกกระตานะ
เซอร์ไพรส์อะไรน้องนะคะ
หนึ่งนาทีสามพันกว่าแล้ว
อุ้ยสามพันคน
เห็นไหมแม่
ดู
ทุกคน
เชื่อไหม
คอมเมนต์
คะฝากตัวด้วยนะ
พี่เบียร์สวยอ่ะ
โอ
คะ เดี๋ยว้วันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์อุ๋งอิ๋ง
ดูพี่เบียร์เตรียมอะไรให้พ่อกับน้องนะคะ
พี่เชื่อว่า
หมักม่วงค่ะ
น่ากินมากเลย
เซอร์ไพรส์แน่นอนเพราะว่ามีแค่พี่กับพ่อโจ
เห็นบอกว่าชอบหนูบอก
ใช่
เออ
ไปที่ตอตอพี่น้องเข้าใจนะคำย่อตอตอแต่เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยถือกันมันแพลตฟอร์มมัน
มามามาถ้ามาครั้งที่สามหนูก็จะเตรียมแบบนี้ให้เหมือนเดิม ไม่มีเมนูอื่นเลยเพราะเห็นว่าชอบ
ชอบใช่ค่ะชอบ
ต่างกัน อ่า
ส้มตำไงพี่เบียร์
อ๋อเหรอ มักบ่
เดี๋ยวเราไปคุยกับครูเบียร์นิดนึง
ไปไหนเองนะ
มา
พี่ดูแล้ว
นี่ไหมจะได้นัดกันใส่สีชมพู
เดี๋ยวจะเดี๋ยว
บ่ได้นะ
วันน่ารักไง
จะมีอีก
ไม่ได้รักจริงๆโอ้
พอสิมีอีกคนหนึ่งสิมีอีกคนหนึ่งพอจะเซอร์ไพรส์แน่ง
เอา
ไม่บอก
ไม่
บอ
ไม่
บอก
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 เอาอีกแล้ว
เขาเป็น FC อุ๋งอิงนะ
เฮ้ย แต่คนนั้นก็สีชมพูเหมือนกันนี่
เหรอ
ชุดสีชมพูเหมือนกันเลย
สีชมพูบานเย็นอ่ะเหรอ
ไม่ชมพูแบบอ่อน
จะมาในรายการ
ดังมาก
ๆมาก
บอกเลยว่า
จะมาในรายการนี้ใช่ไหม
ไม่
ใช่เขา
ใช่
บอก
ดังเขาดัง
ค่ะ
วันนี้หรือเปล่า
มาก
วันนี้หรือเปล่า
วันนี้
วันนี้
วันนี้ใช่ไหม
แต่งตัวรอ
ใช่
ไม่ใช่บอกก่อนเลยว่ามีเซอร์ไพรส์อุ๋งอิงหลาย
แล้ว เซอร์ไพรส์พ่อ
เอ้าอันนี้
อย่างมาก
มากเอ้าคนนั้นก็สีชมพู
อันนี้ก็สีชมพู เอ้า
เฮ้ย
ใครอ่ะ
ชมพูเหมือนกัน
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็อีกคนนะคะ
ไม่บอกใช่ไหม
โอลิฟไม่บอก
โอลิฟสีชมพู
ไม่ได้มาไม่ได้มา
อันนี้อันนี้ก็โอลิฟอันนี้ไม่ใช่
โตเกียวใน
ฮะ
คนนี้ มีอีกคนนึงนะ
กรอบ
จำได้ไหมใครอ่ะรีบอ่ะ
มีคนหนึ่ง
มีอีก
อันนี้น้อง
อันนี้โอลิฟโตเกียวในกรอบค่ะดังมาก
มีอีกคนนึงมาบอก
ว้า วเนี่ย
เขาบอกว่าเขาชอบอุ๋งอิงมาก
ว้า ว น้องโอลิฟสุดสวยปา
เออ
วันนี้วันอังคารก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่แต่ทุกคนใส่สีชมพู
มาโจจำได้ไหม
จำเก่งขึ้นขึ้นโอ้ยเอาขนมโตเกียวไปส่งผมหลังเวที
เอาพ่อโชว์เลยโอลิฟ
เ
เลย
เขาเขาพูดเขาพูดชัก
ออ
น้องน่ารักมาก
ไหมคะวันนั้น
เออ
เขาเคยขึ้นไปร้องเพลงนะคะร้องไหม
ชาหนูเป็นคนพูดชัดค่ะ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ หนูเอาลงมาเซอร์ไพรส์เลยไหม
ว่ามึงพูดยังไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอทำผมแป๊บนึง
เดี๋ยวไปเจอในตรงนั้น
เอารอ
ใน TikTok ดีกว่า
ดีกว่าเราค่อยเซอร์ไพรส์อ่า
ไม่พอ เขาบอกว่าเขาเป็น FC อุ๋งอิ๋ง
เอ้ยดังมาก เขาไปดูซีโอซีอุ๋งอิง
เขาบอกว่าเขาติด้ตามแล้วเขาก็บอกว่าอยากเจออุ๋งอิ๋งมาก
เอาแล ว
แล้วเขายังตกใจเลยบอกว่าเฮ้ย
แล้วเขาร้องเพลง
อุงอิงไม่รู้
วันนี้มาเจอ
เป็นด้วย
อุงอิงไม่รู้จัก
อุ๋งอิงไม่รู้แต่ฉัน
อุงอิงไม่รู้จัก
ฉันมีคลิป
อุ๋งอิ๋งไม่รู้จักอุ๋งอิ๋งอาจจะไม่รู้จักเขา
อุงอิงไม่รู้จัก
อ๋อไม่ใช่อันนี้คือ
แต่ว่าถ้าใครที่แบบ
ผู้ใดวะ
ตามกระแสอยู่นิดนึงอาจจะแบบ อ๋อรู้จัก
โอเค
โอเค
แต่ว่าคือถ้ามาเจอกันในไลฟ์สด
โอเค
แต่ไม่บอกอุ๋งอิง
เฮ้ยเดี๋ยว
อุงอิงไม่รู้จักไม่รู้เลย
และ
เพราะว่าอยู่คนละ
แล้ววันเนี้ยไม่ใช่เซอร์
อยู่คนละ universe
เอาอีกแล้วครับ
เออ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์องค์อิงเยอะมาก
มีเซอร์ไพรส์อุ๋งอิ๋ง
วันนี้อุ๋งอิงจะมีเซอร์ไพรส์นะ
ใครพ่อ
ว้ายบอกบอกมัน
ว้า
อุ๋งอิ๋งหนาพ่อรู้เลย
ก็ไม่เซอร์ไพรส์ไงลูก
อ่าอุงอิงไม่รู้จักเขาอยู่คนละ universe กับเรา
นี่พวกอิง
อ่าอุ๋งอิ๋งอาจจะไม่รู้จักเขา
แต่แต่พี่หมอนอิงรู้แล้ว
เดี๋ยววันนี้มีเซอร์ไพรส์
พี่หมอนอิงรู้เพราะ
ว่าใคร
ไปหา
ว่าพี่หมอนอิงเสพ
น้องโอลิฟดีกว่า น้องโอลิฟครับสบายดีครับ
พ่อโจ
ไม่ได้เจอกัน
อุ๋งอิ๋งบรู้
อุงอิงบนลูกก็จะมาเซอร์ไพรส์อุงอิง
พี่ออสพี่ออสใคร
อย่าทำหน้าผากอย่างนั้นลูก
ใช่ครับ
ไม่น่ากลัว ไม่ใช่คนน่ากลัวหนูไม่ต้องทำ
ดูเดิมเยอะมากเลย
ยานบ่ยานแล้วบ่
แม่แอนนามา
หุยแมน
พ่อโจแม่แอนนามาค่ะ
ว้าว
นี่ดังมากเลยนะอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่แอนนาค่ะ
อ่าไปซื้อไปซื้อ
แม่แอนก็มาค่ะ
อุ้ยวันนี้รวมพลอะไรเนี่ย
วันนี้มันรวมอะไรเนี่ย
วันรวมดาวนะคะ วันนี้วันรวมดาว
ไม่สบาย
แต่อุ๋งอิงไม่รู้จักใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่รู้จัก
อุ๋งอิงไม่รู้จัก
พี่พี่ออสพี่ออสขึ้นไปกระซิบบอกเดี๋ยวค่อยพา เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ TikTok แล้วค่อยพาลงมาเซอร์ไพรส์
โอเค อุ๋งอิงเซอร์ไพรส์เขาเป็นเขาเป็นเขาเป็น
แต่เขา FC อุ๋งอิงมาก
FC อุ๋งอิง
คนดังก็จะ
คนดัง
ดังมาก
ดังมาก
ดัง
ดังในแพลตฟอร์ม TikTok
อ่า ดังใน TikTok
วันนี้วัน
แต่ว่าไม่ใช่แนวหมอลำเหมือนเราไงหนูอาจจะไม่รู้จักอ่า
เขาไม่ใช่แนวหมอลำหนูไม่รู้จัก
อ่าคิดอยากเลยอ่ะอุ๋งอิงสิถึงสิถึง
คิดยาก
ใน TikTok มันมีอีกหลายอีกหลายแวดวง
อย่างเนาะ
ถ้าสมมติว่าอุ๋งอิงอายุประมาณห้าสิบปีขึ้นไปนาก็สิคล้ายๆกันนั่นละมั้ง
อ่า
อุ้ยไม่ใช่แล้ว
เหรอคล้ายไหม
ขายอยู่เดี๋ยวเอาให้ดู
สี่นาทีคนชมหมื่นกว่าคนแล้วฮะที่นี่ฮะ
โอ้ ว้ายตอนนี้คนชมหมื่นกว่าคนแล้ว
ให้ไปที่
TikTok อุ๋ง
TikTok
โอ้ผมบอกเลยเหรอ
อิง
เพชรบ้านแพง
บอก TikTok
TikTok ใครคะ
TikTok อุ๋
อุงอิง
ไปเป็น TikTok
อุ๋งอิงเพชร
งอิงค่
เอง
บ้านแพง
ะ
ก็คือทุกคนวันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์ด้วย
เบียร์จุจุสิจุจุ
แต่เรายังจะไม่บอกว่าใครนะ
เอาอีกแล้ว
ไม่อยากบอกว่าอะไรคือมันมีเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์
เอาอีกแล้ว
เซอร์ไพรส์หลายอย่างมาก
น่า
ที่เตรียมไว้ให้
ถ้า
ลูก
ถ้าวันนี้ทุกคน
น้อง
ลูกคือ
เข้าไปกดแชร์นะทุกคนจะแบบ
ลูกเครียดแล้วนะพ่อ
ลูกเครียดแล้วได้ยินคำว่าเซอร์ไพรส์ลูกเครียดแล้ว
แต่ว่าอุ๋งอิงอุ๋งอิงน่ากลัวมากโอเคหน้าซีเรียสมากตอนเนี้ย
ต้มอึ่งไข่
ผู้ใดผู้ใด
พ่อกับบอลลูดดิ
สงสารน้องอ่ะ
เอาน้องขึ้นสิไข่แห้งหนึ่งมั้ย
น้องกลัว
น้องกลัว
เอา
น้องกลัว
เออ น้องกังวลว่าคือใครไง
ใช่
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่
TikTok น้องอุ๋งอิงค่ะ
โอลี
ห้านาที
ไอโอลิฟ
TikTok น้อง
คน
ไง
อุ๋งอิง
ชมหมื่น
เคยมาบ้านเฟิร์นบ่อยมาก
โอ้ตึงยังไม่ถึงต้องอะไรสักแปดนาทีก่อนแป๊บนึง
แล้วก็พาไปเป็นเด็กเอ็นที่เฮาส์
อ๋อมัน
เอาอีกห้านาที
อ่ะอีกห้านาที
อ่ะอีกห้านาทีไปเจอกันที่เตรียมแล้วเนาะ
ก็ คือนะโอลิฟ
เตรียมแล้วค่ะเดี๋ยวเนี้ย
TikTok เตรียมแล้ว
เธอไม่รู้จักเขาแน่นอนแต่เขารู้จักเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงตะกร้าอยู่
อ๋อ
ทุกคนวันนี้ถ้าใครอยากเห็นเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์อ่ะ
เธอพาลงมาเธอว้าว
ทุกคนต้องเข้าไปกดแชร์ก่อน
จ้ะ
กดแชร์นะคะ กดติดแล้วก็กดเคาะหน้าจอให้อุ๋งอิง เพราะว่าวันก่อนเราได้สองล้านหกแสนหัวใจ
วันนี้เอาสัก
วันนี้เราต้องได้สักสี่ห้าล้านอะห้าล้านได้ไหมห้าล้านหัวใจ
มัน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 
อันดับหนึ่งดาวโลกอีก
ช่วงนี้มัน prime time
มัน
ถ้าได้วันที่สอง
อยู่นะได้อยู่หรอก
หึ
มันทำที่ด่า
ก็คือสองไลค์ทับกันเลยนะ คือสุดยอดมาก
อะไรนะ
สุดยอดจริงๆนะ
จะมีคนดูเราเยอะหรือ
ช่วง prime time อันนี้เราไลฟ์
ไม่หนูว่าต้องมี
อันนี้ด้วยเหรอ
เพราะว่าวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ต้องบอกเลยว่าวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์นะคะ
หรืออันนี้จะไลฟ์เฉย
ยังไม่ไลฟ์
จัดไฟเห็นไหมทุกคนวันนี้อย่าลืมนะเซอร์ไพรส์แรกก็
ๆ อันนี้จะไลฟ์เฉยๆหรือ หรือว่าไลฟ์
ไลฟ์
คือ
ไลฟ์คู่ไป
เฉยๆ
มีคนมาหาเซอร์ไพรส์ที่สองนี้เราไม่บอกว่าอะไร
เลย แต่ขายใน
ขายในขาย
อืม
จริง
ใน TikTok
รอดู
ขาย
แต่อันนี้
ได้เลย
TikTok
คือไลฟ์หน้าเพจพี่เดียเฉย
ไลฟ์
ตื่นเต้น
การเรียนรู้
ตื่นเต้นนี่อยากรู้ว่าเป็นผู้ใดหาละ
พอปิดกล้องก็ในบอลบอกลาเลย
ลอง
เออแม่ปิดกล้องละ
พ่อแล้ว แล้วเขา
เดี๋ยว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 มันหกนาทีถึงแปดนาทีก่อนอ่า
ความในใจเราคือพอปิดกล้องก่อนเราบอกลาตอนนี้เลยนะ
อ่า แต่ถ้าใครอยากเห็นเซอร์ไพรส์อุ๋งอิ๋
เออ
ความในใจเรานะเราอยากหัว
งนะ มารอที่ TikTok น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ TikTok น้องแล้วก็
ไม่ได้เซอร์ไพรส์
เออ
อ่ามารอดูเซอร์ไพรส์ได้เลย แต่ถ้าใครดูจนจบจะได้จะรู้ว่าน้อง
แล้วเขาชอบ
ไม่มีอะไร
แล้วแล้วเขาชอบใช้เพลงเพลง
เซอร์ไพรส์ซอยที่สองคืออะไรแต่เซอร์ไพรส์
นี่แหละ
อุ๋งอิงเหรอในการไลฟ์เหรอ
แรกก็คือจะมีคนมาเซอร์ไพรส์
ไม่ใช่เขาชอบใช้เพลงค่ายพ่อเพลง
เป็นคนที่เขาบอกว่าเขาแบบอยากเจออุ๋งอิ๋งเขา
ผัวป๋ากันง่ามโลด
อ๋อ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 
ติดตามน้องเขาชอบ น้องร้องเพลงมาก
ก็อ๋อก็ใช่แหละเออ
เออ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่
พี่เขาชอบเพลงผัวป่ากับงามโหลด
ตอกแตก
อันนั้น
ด้วย
ใช
พูดได้
่
อ่าใบให้ว่าเป็นพี่
เป็นพี่ของ
เป็นพี่
เออ
พ่อแล้วเขาชอบใช้เพลงผัวป๋ากะง่ามโลด
ผัวป่ากับงามโหลด
เป็นโสดกะง่ามเลย
อ่ะให้ให้พี่พี่ FC ไทยได้เล่น
พ่อยังโมโหเลย
ให้พี่พี่ FC ไทยได้เล่น พี่พี่คิดว่าใครคะ
ดัง
ชื่อขึ้นต้นมีคำว่าพี่เลย ทุกคนจะเรียก
พี่
เออพี่คำว่า
พี่
เขาเรียกพี่หมด
พี่
วันเองรู้เลยนะ
หมอนอิงรู้
หมหมอยิงรู้ว่าเอา
ไอ
เพราะ
คลิปให้หมอ
พี่หมอเทียน
ว่าพี่หมอนอิงก็มีพี่หมอนอิงไงนี่ไงพี่หมอนอิงก็พี่เหมือนกัน
ยิงรู้
ทุกคนหนูให้ทายว่าใครเสียนนท์
พ่อยังไม่รู้นะครับพ่อยังไม่รู้นะ
พ่อก็ยังไม่รู้ค่ะ
มีคำว่าพี่ทุกคนเรียกพี่
ใช่เขาเขาชอบใช้เพลงพ่อหัวป๋ากระง่ามโหลด
นี่
อุ้ยเขาก็เหลือทุกคน
เขาก็เล่นบทสุคนลาใบบ่ได้ใบหยังลาเลย
แต่คนนี้เขาเขาร้องเขาร้องออกคลิปบ่อยนะ
อ้าว หนึ่งหมื่นสองพันกว่าคน เราไปเจอกันที่
เอ้ยพี่ออนร้องผัวปลางามโหลด
หัวป๋ากระง่ามโหลดอุ้ยแต่ไม่มีผัวเลยเครียดเลย
โย เอ้า
โอเคครับ
อย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวไปเจอกัน แล้วก็ค่ำนี้
บายบาย
อ๋อ
สำหรับทีมศิลปินนะครับ
ไปเรียกไอ้เสลงมา
ไปเจอกัน